คือนิพพานจริงๆไม่จำเป็นต้องตาย
ไม่จำเป็น
เพราะแค่ที่เข้าใจแบบนั้นมาตลอดว่าต้องตายก่อน
คุณซ้ำ ไม่จำเป็น
เออก็
ตายแล้วไปนิพพาน
ใช่ก็จะมีคนเข้าใจผิดๆแบบนี้ว่า
จริง แล้วจริงๆคุณไม่เคยตายด้วยซ้ำ
นั่นอ่ะ
จริงๆคุณไม่เคยตาย
อืม
you are eternal หมายความคุณอยู่ทั้งชาทั้งตลอดกาลคุณถ้าคุณอยู่ตอนนี้แล้วถ้าคุณ you exist ถ้าคุณอยู่ตอนนี้แล้วคุณจะไม่มีวันตาย
อืม
จะไม่มีอะไรทำลายคุณได้ไอน์สไตน์ยังบอกเลยคุณไม่สามารถทำลายพลังงานได้
อืม
พลังงานไม่สามารถถูกทำลายได้มันแค่เปลี่ยนรูปร่าง
ใช่ใช่ใช่
แค่เปลี่ยนรูปร่างเพราะฉะนั้นคุณแค่เปลี่ยนรูปร่างเท่านั้นเองแล้วคุณตัดสินใจ เอง
อืม
ว่าคุณอยากจะมา ถ้าคุณจะกลับกลับกลับมาเกิดใหม่เนี่ยวิญญาณของคุณอยากจะกลับมาเกิดใหม่มันจะเกิดมาอยากจะมาช่วยผู้คน
อืม
แล้วหรือจะไม่ก็กลับก็ได้ก็เป็นวิญญาณที่เป็นไกด์เป็น angel guide นะครับเป็นไกด์เขาเป็นคนที่ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องกลับมาเป็นรูปลักษณ์แบบนี้อีก
อือฮึ แล้วเรื่องของการนิพพานมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนานะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ
ไม่ ไม่
ส่วนบุคคลด้วยซ้ำ
ใช่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณส่วนบุคคลไม่จำเป็นต้องคุณว่าเป็นเป็นคริสเตียนไม่ได้หรือเป็นอิสลามดีไม่ได้นะครับ
อืม อืม ใช่ใช่ อืม
มันเป็นเรื่องเรื่องจิตวิญญาณเป็นความรับผิดชอบของคุณเองนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบของศาสนา ครับศาสนานี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ตั้งมานะครับเพื่อที่จะอาจจะช่วยคุณได้ในบางเรื่องนะครับเป็นเส้นทางให้คุณ
ใช่ อืม
มีหลักยึดบ้างนะครับแต่ว่าไม่มีศาสนาไหนได้ความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปหมดไม่มีศาสนาไหนเป็นเผด็จการหมายความว่าฉันถูกสุด
ใช่
คนอื่นไม่ถูกเลยเธอผิดหมดเลยฉันนี่แหละเป็น
เออ
เป็นศูนย์รวมความจริงหมดทุกอย่างไม่มีศาสนาไหนเลยนะครับเพราะว่าหัวใจของทุกศาสนาจริงๆแล้ว
อ่าอ่า
คือความจริงสูงสุดแต่ว่ามันถูกบิดเบือนเยอะมากเลย
ใช่
ไปด้วยความในทุกตามยุคสมัยการบอกเล่าของคน ผมเอาความจริงสูงสุดมาบอกคุณเท่านั้นนะครับแล้วคุณจะได้พลังคุณจะแบบ คุณจะแบบตื่นรู้อยากจะอยากจะแบบเป็นเป็นคุณค่าสร้างคุณค่าของผู้คนคุณถ้าคุณไปได้ข้อมูลจำไว้นะถ้าคุณได้ข้อมูลที่มันทำให้คุณทำให้คุณอยากจะ
มันใช่ ส่งต่อ
หมด หมดพลังอ่ะถ้าคุณได้ข้อมูลหมดพลัง
อืม
มันไม่ใช่ละ
อ่าใช่
เพราะเรื่องที่ความจริงที่ดีความจริงที่ใช่จริงๆมันจะทำให้คุณแบบ
มีพลัง
ตื่นรู้ถึงความตื่นรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของคุณเอง
อ่า
นี่แหละนี่คือของความจริงของคุณคือคุณคือความยิ่งใหญ่จำไว้นะมันจะไม่มีคนยิ่งใหญ่คนนั้นกูไม่อยากมาเกิดแล้วอ่ะกูเบื่อกูเบื่อชีวิตอ่ะมันไม่ใช่แน่นอนมันไม่ใช่แน่นอนนั่นไม่ใช่ธรรมชาติของ
อืม อืม
ความดีงามของโลกนี้ไม่ใช่
ถ้าจะเกิดใหม่ก็คือมาด้วยความทรงพลัง
มาเราเลือกมาเองด้วย
มาด้วยการเลือกใช่
ใช่แล้วมาเลือกว่าฉันอยากจะมาช่วยคนนี้
โหดีจังเลยอ่ะ เออ
แล้วผมรู้เลยว่าวิญญาณผมมาเกิดเพราะสิ่งนั้น
โอ้โห
ผมไม่ได้มาเกิดเพราะอยากมาเกิดไม่ได้มาถูกถีบมาเกิด
จริงจริง อืม
ผมเนี่ยสมัครใจมาเกิดโลกนี้เองแล้วบอกว่าฉันมาเกิดเพื่อช่วยคน
เออ
ฉันผมรู้
อืม
mission ของผมไม่ได้ผมไม่ได้มาเกิดมาเป็นนักดนตรี
อืม
ตอนแรกนึกว่าจะไปเป็นนักดนตรีแต่พอมารู้ถึงได้สง พอมาทบทวนวิญญาณของตัวเองไงถึงได้เข้าใจไงว่า
อืม
พี่ถึงรู้ว่าเอ๊ะทำไมตั้งแต่เด็กฉันถึงไม่เชื่อเรื่องพวกหมอดูไม่เชื่อเรื่องอะไรที่คนเล่าเล่าเราทำไมท่านถึงไม่เชื่อวะเพราะว่าปัญญาของผมมันสั่งสมมาในหลายๆชาติอ่ะมันมันเป็นผู้ตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณอยู่แล้วเพราะมันรู้อยู่แล้วพอใครมายัดข้อมูลตอนเด็กๆใครมายัดข้อมูลที่มันไม่ใช่อ่ะมันถึงได้ไม่เชื่อไง
อืม อืม
มันบอกที่กู ฉันอย่างรู้อยู่แล้วมันไม่ใช่อันนี้กูรู้ว่ามันไม่ใช่ข้อมูลเซตนี้ที่บอกว่าหมอดูระดับหมอดูเนี่ยนะมามามาบอกมาบอกชะตาชีวิตกูได้คือผมรู้เลยว่าพอคิดทบทวนกลับไปกูจำได้ละวิญญาณของฉันมาเกิดเพื่อช่วยคนฉันฉันเกิดมาเพื่อที่ช่วยจุดประกายให้คุณรู้ว่าคุณเองก็คือคนที่สร้างความจริงให้ชีวิตคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเหลืออีกแค่สองนาทีนะครับจะเป็น
อืม
จะเป็นสุดท้ายแล้วนะโอนเลยนะครับทุกคนเป็นหนังสือเล่มถ้าเป็นอีบุ๊กเท่าไหร่นะหนึ่ง
อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบราคาโคตรดีนะครับ
อืม
หนึ่ง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ
โหต้องรู้เลยนะเรื่องนี้นะ
แล้วก็หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบอีบุ๊กกับหนังสือเล่มนะครับหนังสือเล่มก็เพิ่มห้าร้อยเท่านั้นเอง
อืม
ซื้อเป็นอีบุ๊กไปก็ง่ายดีนะครับซื้อส่งได้ทั่วโลกนะครับ
ดี
แล้วถ้าใครอยากได้เป็นคอร์สเป็น advanced advanced course นะครับก็
อืม
ทางตรงสู่นิพพานคอร์สชื่อว่ามินิคอร์สทางตรงสู่นิพพานนะครับ
เออ
ผมจะให้ข้อมูลที่ direct แล้วคุณจะแบบโคตรได้พลังแล้วคุณจะขอบคุณผมนะครับว่าอาจารย์ขอบคุณมากน่าจะมีคนแบบนี้อยู่ในโลกต้องจะมีคนผมบอกได้เลยข้อมูลของผม top สุดข้อมูลของผมเป็นความจริงสัจธรรมที่สูงที่สุด
อืม
ผมไม่เอาข้อมูลที่ต่ำกว่านั้นไหมคุณมันไม่ใช่เป็นความเชื่อของศาสนาใดศาสนาหนึ่งไม่ใช่เป็นความเชื่อเป็นการบอกเล่าของใครคนใดคนหนึ่งนะครับไม่ใช่มันจะต้องเป็นความจริงสูงสุดผมถึงจะเอามาให้คุณให้ได้
อืม
นี่เป็นความความ mission ของผมเลยความจริงสูงสุดหมายความอะไร ความจริงสูงสุดของทุกศาสนา
อ่า
ไม่ใช่เป็นคำบอกเล่าของใครไม่ใช่เป็นความเชื่อผิดๆของใคร
ใช่ใช่ อ่า
แล้วทุกอันมี วิทยาศาสตร์รองรับข้อนี้ขี่ยี่สิบข้อนะครับยี่สิบข้อห้ามพลาดในชาตินี้
อ่า อือหือ
ยี่สิบข้อแล้วแล้วก็ ถ้าใครอยากลงเป็นมินิคอร์สด้วยนะครับมินิคอร์สมีเพิ่มเนื้อหาที่ขั้น advance คือ
อืม
ทางตรงสู่นิพพาน นะครับทางตรงสู่นิพพานราคา
เยี่ยมมาก
วันนี้นะครับราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทราคาโคตรดีนะครับใครอยากจะได้เป็นมินิคอร์สซึ่งมินิคอร์สของผมมักจะ
อ๋อ
บูมมักจะโตกลายเป็นคอร์สดักลายใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเพราะว่ามันมีอะไรที่สอนมากและสอนแล้วมันมันนะครับทุกคนวันนี้จะเป็นราคา
อ่าฮะ
Early Bird ให้รีบลงทะเบียนนะครับเบอร์เบอร์เบอร์บัญชีอยู่ที่หน้าเบอร์บัญชีอยู่แล้วนะครับ
โอ้